สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง S มือถือสมาร์ทโฟนราคาสุดประหยัดจากค่าย Samsung ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาท ส่วนจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันนั้น เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปชมคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ จัดทำขึ้นมาด้วยความที่อยากจะนำเสนอกับทุกๆ คนจริงๆ ซึ่งถ้าทุกคนอยากจะสนับสนุนช่องเราครับ ตอนนี้เราเปิดร้านใหม่ครับ ซี ที Shop และตอนนี้เราก็มีสินค้าใหม่ที่อยากจะนำเสนอกับทุกๆ คนจริงๆครับ เพราะว่ามันน่าสนใจมากกับแบตเตอรี่สำรองที่มีคุณสมบัติมากกว่าแบตเตอรี่สำรอง ที่สามารถทั้งชาร์จพร้อมกันได้ถึง สี่ ช่อง มีสายในตัวถึง สอง แบบก็คือ Type C และก็พอร์ต Lightning มีจอ แอล อี ดี แสดงผลว่าตอนนี้เนี่ยในเครื่องมีจำนวนแบตอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยให้ความจุแบตมาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าใช้งานได้นานมากๆเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าเราไม่ได้มานำเสนอสินค้าที่ไก่กาอาราเล่แน่นอนครับ รุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถแค่เป็น power bank ครับ เราสามารถใช้มันเป็นตัวหัวชาร์จไร้สายที่ชาร์จเร็วถึง สิบแปด วัตต์เองก็ได้ครับผม ซึ่งเป็นเวอร์ชัน Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วย และยังมีส่วนเสริมที่สามารถวางมือถือภายในตัวได้อีกด้วยนะฮะ อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้มันน่าสนใจมากๆจริงๆ ไม่งั้นเราไม่นำเสนอแล้วก็ไม่ได้มาขายแน่นอนครับ ตอนนี้เรามีสต็อกสินค้าที่จำนวนจำกัดมากเลยนะครับ ใครที่สนใจตอนนี้รีบเข้าไปสั่งซื้อ และเข้าไปสั่งจองกันได้เลย สินค้านี้มีรับประกันและก็การันตีจากช่อง ซี ที ZIXZESTER หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าหากสนใจสินค้าครับ inbox ไปที่เพจ ซี ที Shop ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูจนจบ เอาเป็นว่าไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยเดี๋ยวครับกับผม ไอ้ไม่ใช่ อันนี้คลิปดีไปดูเลยครับ
ก็เจ้าตัว เอ็ม ศูนย์ สอง เอส ตัวนี้นะครับก็ได้เปิดตัวนะครับในประเทศอินเดียแล้วก็ในประเทศเนปาลนะครับโดยสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง เดี๋ยวเรามาดูในด้านของหน้าจอแล้วก็การดีไซน์กันก่อนเลยนะครับการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยมองเผินๆนะครับแอบคล้ายกับเจ้าตัว เอ ห้าสิบ เอส หรือว่าพวก เอ ศูนย์ หนึ่ง เอส ประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งการเรียงตัวของกล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมานะครับวางไว้บนฐานตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันดี ส่วนในด้านของการดีไซน์หน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity V Display นั่นเองนะครับหรือว่าแบบติ่งหยดน้ำที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยนู้นซึ่งบอกได้เลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ชอบกล้องนะครับที่เป็นหลุมลงไปนะครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะส่วนในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus แผงหน้าจอจะเป็น พี แอล เอส ไอ พี เอส นะครับหรือว่า ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นแหละแต่ว่าก็ปรับแต่งโดย Samsung นะครับน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรเหมาะสำหรับใครๆนะครับที่ชอบพกมือถือเบาๆนะครับหรือว่ามือถือบางๆเนี่ยไปในสถานที่ต่างๆบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ครับการใส่ซิมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้หนึ่งซิมแล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ มาดูในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็น ยู เอส บี สอง สองจุดศูนย์ ปกตินะครับส่วนแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมเลย การรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนใบหน้านะฮะมาดูในด้านของการทำงานกันบ้างดีกว่าครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno ห้าศูนย์หก แน่นอนครับบอกได้เลยว่ามือถือ Samsung ที่เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon ครับบอกได้เลยว่าเร็วปรูดปราดแน่นอน ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับมือถือของ Samsung นะครับที่เปิดตัวมาในไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยน่าจะเทียบได้กับตัว เอ ศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วบอกได้เลยว่าสเปคเนี่ยไล่เลี่ยกันมาก มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวเลยนะครับ Triple Camera ต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่ามือถือของ Samsung ในเรทราคา ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวเนี่ยโอ้โหหาได้ยากมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัวด้วยกัน ตัวหลักครับจะให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับรูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายบวกด้วยเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลครับรูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยนะครับสำหรับในด้านของเรื่องกล้องนะครับบอกได้เลยว่า Samsung เนี่ยน่าจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังหรอกนะฮะใครนะครับที่ชอบกล้องโทนสว่างแล้วก็อมชมพูหน่อยๆนะครับดูเป็นธรรมชาติบอกได้เลยว่ามือถือรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะฮะมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะฮะพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ Samsung ในเรทราคาประมาณนี้เนี่ยแถมชาร์จเร็วมาให้ด้วยบอกได้เลยว่าสำหรับผู้บริโภคอย่างเราก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะมาดูในด้านของเรื่องสีกันบ้างดีกว่าครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับสีแรกเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับสีถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีสุดท้ายครับก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะฮะมาดูกันในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวในประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศเนปาลนะครับซึ่งก็จะมี สอง ความจุด้วยกัน ความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่นแรมสามกิกรอมสามสิบสอง ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นรุ่นแรมสี่กิกนะครับรอมหกสิบสี่ ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นราคาบวกลบแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเข้าไทยจริงๆนะฮะน่าจะไม่เกิน ห้าพัน บาทอย่างแน่นอนนะครับซึ่งโอกาสเข้าไทยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับอาจจะเข้ามาวางจำหน่ายนะครับคล้ายๆกับเจ้าตัวซีรีส์ M ก่อนหน้านี้นะครับ เอ็ม สามสิบเอ็ด เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับที่วางจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับยังไงเราก็ต้องมารอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้าตัว เอ็ม ศูนย์ สอง เอส ตัวนี้จะเข้าไทยหรือเปล่าแล้วจะเข้าไทยในราคาเท่าไหร่กันนะฮะ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง เอส คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะหากคุณผู้ชมครับอยากจะติดตามข่าวสารในแวดวง ไอ ที และก็วงการมือถือนะครับว่าเจ้าตัว เอ็ม ศูนย์ สอง เอส เนี่ยมันเข้าไทยหรือยังสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆนะครับได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม แล้วก็กดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย